สวัสดีค่ะแอดมาลงแนวทางหวยลาวสตาร์วันที่1ให้นะคะก่อนที่แอดจะมาลงแนวทางหรือก่อนที่แอดจะให้แนวทางวันที่1มาดูแนวทางวันที่30ก่อนนะคะดูกันเลยค่ะ นี่นะคะผลที่แอดให้ไปนะคะ แอดเน้นให้ตัววงนะคะผลที่ออกแอดเน้นๆนี่นะคะ ฟันรูด3กับ1กับ7แอดคิดว่า3เนี่ยมันตัวชนมันมาใช่ไหมคะแต่ตัว1กับ7เนี่ยแอดให้ดูว่ามันมาทุกวันของลาวสตาร์นะคะ1กับ7เนี่ยวันก่อนเข้ามา1นะคะวันนี้มา7นะคะมา7ล่าง2ตัวเนี่ยถ้าวิ่งลาวสตาร์แอดบอกว่ายังไงก็ไม่หลุดนะคะเพราะมันเข้าจริงมาทุกวันนะคะ เนี่ย มาดูที่แอดให้นะคะแอดเน้นตัววงนะคะ03 13 63นี้นะคะผลที่ออก340นะคะแล้ว57นะคะก็ไม่เข้านะคะหลุดนะคะเข้าตัววิ่งนะคะ และตัวที่แอดบอกว่ามันเข้าได้ทุกวันนะคะ1กับ7มาดูแนวทางวันที่ 1กันต่อค่ะแนวทางวันที่1แอดพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย ลืมไปวันที่30วันที่31นะคะแนวทางวันที่30นะคะ31นะคะ แอดก็มั่วไปแล้ว แนวทางวันที่31ลาวสตาร์แนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่31นะคะ แอดลืมไปแอดคิดว่าเป็นวันที่1มีตัวไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ4 3 2 5 2 0นะคะตัวชนตัวเน้นนะคะเข้าแล้วค่ะตัวชนนะคะชนที่2นะคะ ตัวชนชนที่2เน้นวิ่งลูดนะคะ วิ่งลูด2ได้ตัววิ่งแล้วนะคะ วิ่งลูด2นะคะ แนวทางวันที่31นะคะ มาดูตัวที่แอดจับคู่ให้เลยค่ะ ตัวแรก 4 4 5 4 2 4 0 3 5 3 2 3 0แล้วก็2 5 2 2 2 0นี่นะคะ จับออกมาได้นะคะ9คู่นะคะ มีตามนี้นะคะ ตัวเน้นตัวฟันรูดเน้นวิ่งรูด2นะคะ แอดเน้นวิ่งรูด2นะคะ ส่วนมากมันจะมาตัวเน้นตัวฟันมันจะชอบมาข้างบนนะคะ มันชอบมาบน ตัวเน้นตัวฟันของแอดเน้นวิ่งรูด2นะคะ2มี2อะไร แต่แอดก็ยังฝากเหมือนเดิมนะคะ ฝากให้ซื้อติด ถ้าเล่นกันก็ให้ติด ตัวนี้ตัวฟันรูดแอดเน้นๆนะคะ แต่ตัวซื้อติดนะเผื่อชอบนะคะ แอดให้ติด1เหมือนเดิมนะคะ ติด1กับ7ไว้นะคะ อย่าทิ้งนะคะ1กับ7นะคะ เพราะว่าลาวสตาร์มันชอบติด1กับ7ทุกวันนะคะ ยังไงมันก็มานะคะ บางทีมันอาจจะมาทั้ง1ทั้ง7นะคะ วันนี้นะคะ แอดคำนวณทุกวันแอดดูแอดก็รู้นะคะ ว่ามันหวยมันออกอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ตามจริงที่แอดคำนวณได้นะมันไม่มา มันไม่มี1กับ7ไงคะ แต่ว่าแอดขอติดนะคะ ให้ติด1กับ7สมมติว่าชอบ2นี้ก็2 7หรือ2 1อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะ1อะไรก็ได้ หรือว่าจะ7อะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ตัวแอดเน้นวิ่งลูดฟันลูดเน้น2มี2อะไร ตัวแรก 32 32 42 40แล้วก็25นะคะ แอดเน้นให้แค่4คู่นะคะ ถ้ามาเบิ้ลก็มา22นะคะ แต่มารอดูกันค่ะว่าตัวฟันเน้นๆ วิ่งลูดแอดจะมาไหมนะคะ2นะคะ ถ้าใครชอบ หรือว่าชอบตรงนี้เราก็จับเอาเป็น1ใส่หลักร้อยหรือ7ใส่หลักร้อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ เผื่อมานะคะเผื่อ แอดก็พูดไปอย่างนั้นนะคะเผื่อมาแต่มารอดูว่ามันจะติดไหม ซื้อติดกันหน่อยนะคะเผื่อมันติดมานะคะ เพราะว่า เอาตามนี้แหละค่ะถ้าใครชอบเล่นลาวสตาร์จริงๆคุณคงรู้ดูหรือว่าการคิดคำนวณลองดูนะคะว่ามันมาจริงหรือไม่จริงนะคะ แอดก็ขอฝากแค่นี้ละค่ะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดรู้ให้แค่เป็นแนวทางนะคะยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่อง 99 SP พารวยด้วยนะคะ ขอฝากด้วยนะคะถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบหรือยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ